สวัสดีครับ สวัสดีครับวันอะไร วันจันทร์จันทร์ที่ 15 เป็นอย่างไรบ้างโอ้โหเมื่อคืนผมนอนตี 1:30อ่ะ ยังนับไม่เสร็จอ่ะ นะง่วงง่วงมากๆเกือบตี 2แล้วนอนเลย ผมว่าโอ๊ยไม่รอละนอนดีกว่า นะ ตื่นมาก็ยังไม่ได้นับต่อเลย <laughs> วันนี้เราจะไปส่งรถนะครับกับ คุณก้อยนะ นี่หรือน้องก้อยนั่นเองนะครับ อยู่ที่นนทบุรี นะฮะโอนคือดูรีวิวอะแล้วก็โอนจองนะครับ โดยไม่ต้องเข้ามาดูรถจริงที่ร้านเลยนะครับ โอนจองปุ๊บ จัดไฟแนนซ์ผ่านเลย เดี๋ยววันนี้เราไปส่งขับไปส่งเลย ใครพลาดคันนี้ไป Toyota Camry นะครับ Toyota Camry จอดอยู่ด้านหลังนะครับ ที่จอดไม่พอ อัปเดตอีกนิดนึง BMW ไปแล้ว BMW ไปแล้ว แล้วก็ Ford Ranger 4 ประตูไปแล้วนะครับ สีขาว เกียร์ออโต้นะครับ มีลูกค้ามาจากระยอง ซื้อเงินสดนะครับ แล้วก็มาด้า2สวยมาก สีแดงถ้าใครได้ดูรีวิวนะ มาดูของจริงได้เลย confirm นะครับ ใครที่จะมาดูรถนะครับ รบกวนโทรเช็คก่อนนะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย บางทีไปส่งรถเนี่ยไปกันหมด บางทีไปรับซื้อไปโอนรถนะครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ นอกจากน้อง น้องก็จะทำรถนะครับ น้องก็จะทำรถนะครับมันจะไม่มีใครสะดวกพาดูอย่างเงี้ย ฉะนั้นโทรเช็คก่อน อย่างเช่น อยากเข้ามาดู BM วันอังคารเนี่ย รถอยู่ไหมบางคนอยู่นู่น อยู่ลำปาง นะสมมติลำปางแล้วกันนะผมจำได้ว่าพี่คนนั้นจะซื้อ Accord อยู่ลำปาง <laughs> นะอยู่ลำปาง เฮ้ยวันอังคารผมจะมาดู BMW นะแต่ไม่โทรมาสรุปเดินทางมาดูรถขายไปแล้วอย่างเงี้ย นะครับ ฉะนั้นโทรเช็คก่อน เช็คร้านนะครับ เช็ครถด้วย คันนี้ติดจองไหม ผมจะ พอดีผมว่างวันพุธ เข้ามาเลย แต่ไม่ได้โทรเช็คโทรนัด มาดูปุ๊บอ้าวรถติดจองแล้ว แล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วย เพราะไปส่งรถนะ อย่างเงี้ยนะครับ รบกวนโทรเช็คก่อนนะ เช็ครถเช็คร้าน ซื้อเงินสดอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกพี่ ผมต้องเฝ้าร้าน นะผมต้องเฝ้าร้าน โอนเงินมานะครับ โอนเงินปุ๊บเนี่ย ไปโอนเล่มให้ทันที นะครับ ขับไปโอนเล่มให้เลย เช่นโอนมา9 โมงแป๊บเดียว นะ ตอนเที่ยงไม่เกินเที่ยงไม่เกินบ่ายเนี่ยได้ละ นะครับ confirm นะครับ เดี๋ยวพี่แอน ให้ผม วิ่งไปแป๊บเดียวนะครับ ผมจะรีบเหยียบไปให้เลย นะ <laughs> รอดูชื่อเล่มเป็นชื่อพี่ได้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็ตามนะ ต่างประเทศก็ได้หมดนะ หลายคนอยู่เกาหลีใต้นะครับ หลายคนอยู่ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็มีนะ นู่นฝั่งยุโรปก็มีนะครับ ไปทำงาน ตะวันตกอะตะวันออก ตะวันเขาเรียกไอ้แถบนู่นอะ ที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้แต่มีอะ ล่าสุดก็มีต่างประเทศเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ญาติมารับรถที่ร้านก็ได้นะครับ ได้หมด นะได้หมดคราวแล้วก็พี่คนนึงไม่จองไม่ทัน ถ้าใครมีรถคันเก่าก็เอามา turn ได้นะครับ เช่นมี Vios ปี 04 05 นี่เอามา turn เป็นยาริสตัวใหม่นะครับ 2016 ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้ย 15 โทษที 15 ไปจำมาสด้า2016 เฉยเลย City ก็จะมีตัว CNG CNG จากโรงงานเลย เนี่ย Lancer ก็ CNG จากโรงงานนะครับ ใครพลาด Lancer ก็มา City ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็ปีใหม่นะ 2013 2014 อย่างเงี้ยนะครับ หรือจะไปถ้าเป็น LPG ก็จะเป็น Camry ปี 04 179,000 บาทอยู่ข้างหลังเต็นท์นะครับ ที่จอดไม่พอ Sienta มีพี่คนหนึ่งอ่ะ เอามา turn ได้นะพี่นะ รออยู่สองคันนี้เหมือนกันนะ แต่คนละปีคนละค่ายนะ แต่สไตล์เดียวกัน รถครอบครัว7ที่นั่ง รุ่นท็อปทั้งคู่ ประตูไฟฟ้าทั้งคู่ อันนี้ท็อปสีขาวมุก อันนี้ท็อปสีดำ ฝั่งโตโยต้าก็จะปีใหม่หน่อย 2017 อันนี้ปี 2014 นะครับ rare item 499 กับ 519 ประมาณนี้ห่างกัน 20,000 Honda Civic Civic FC ก็ยอดฮิตยอดนิยมคนใช้เยอะนะเดินทางไกลสุดยอดนะ ก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะ 2017 นะครับ หรือว่าจะมา Fortuner Fortuner เกียร์ธรรมดา ใครอยากได้ Fortuner เกียร์ธรรมดาลองเข้ามาชมรถที่ร้านได้นะครับ สีดำสวยๆ สวยมาก เบาะผ้าก็กำมะหยี่อย่างดีนะครับ จากโรงงานสวยๆ หรือว่าจะมาฝั่งของค่าย Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เป็นเกียร์ไอ้ไม่ใช่เป็นเกียร์ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ V6 เครื่อง 3,000 V6 ที่ 1 The Best นะครับ Toyota Fortuner บนท้องถนนเนี่ยดูเถอะ โอ้โห เกลื่อนนะครับ ไปไหนใครก็ใช้ Toyota Fortuner นะครับ นี่ก็ Fortuner รุ่นหน้าแชมป์นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวครบรอบ 50 ปี Anniversary เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีของ Toyota ปัจจุบัน 60 ปีแล้วนะครับ นี่ ยาวนานมาก Toyota Corolla Altis Altis คันนี้รอพี่คนนึงอ่ะ คุยรายละเอียดกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขารอหลังเนี่ยเองไม่กี่ประมาณ6 5 6 วันนี่แหละ เดี๋ยวแกว่าจะเข้ามาชมรถที่ร้านนะครับ ผมรอพี่อยู่นะ อันนี้ก็เป็น FC อยากได้ Mazda 2 ก็มีเครื่อง1,500นะ เครื่อง1,500นะครับ แล้วก็มีนิสสันอเมร่านิสสันอเมร่าก็ยอดประหยัดน้ำมัน มิชูอีกอะมิชูบิชิมิชีบิชุ <laughs> จะหลงอีกแล้ว อันนี้เป็นมิซูบิชิเอ็กทราดนะครับ ปี 2018 ปียังใหม่ ถ้าจะไม่ผิดสีขาวมุกฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มเหมือนกัน Honda City Honda City สายซิ่ง เครดิตดีฟรีดาวน์ออกเงิน0 บาท คันนี้พิเศษออกเงิน0 บาท มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เอาใจวัยรุ่นสายซิ่ง หรือจะมาในฝั่งของ City 09 นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆ อันนี้ก็ผ่อนประมาณ 5,000 สวยไหม Honda Civic Civic FB นะมี FB แล้วก็ FC FB จะเป็นสีเทานะ FC ก็จะเป็นสีดำ Toyota Vios 2010 คันนี้ก็สวยดีนะลงล้อพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยๆ Isuzu D-Max ปี 04 สภาพยางแจม รถสวยไมล์น้อยสุดๆนะครับ ลองเข้ามาชมรถจริงที่ร้านได้ Mazda 3 สีแดงตัว Hatchback 5 ประตูนะครับ ตามนั้น 2010 13 14 ถ้าจำไม่ผิดนะ 13 289 ราคาประมาณนี้ผ่อน 5,800 ประมาณนี้แหละนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย มีรถคันเก่ามาเทิร์นได้ Mitsubishi Triton Triton ก็ ตอนเดียวนะไม่ใช่ตอนเดียว ตอนครึ่ง นะจะไปตอนเดียวซะแล้ว นี่สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ สไตล์สายซิ่งนะรถกระบะแคปนะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา สภาพแจ่มนะครับ สีเทานะรถเก๋งรุ่นท็อปสุด ของค่าย Honda นั่นก็คือ Honda Accord รุ่นท็อปเครื่อง 2.4 ตัวซันรูฟท็อปสุด ราคาป้ายแดงณตอนนั้น 1,799,000 บาท วันนี้เหลือเพียง 559,000 บาท โคตรน่าขับ นะเพราะว่าได้ฟังก์ชันออปชันที่จัดเต็ม นะถ้าป้ายแดงอย่างที่ผมบอกโอ้พี่เอ้ยไม่ไหวละ1.8 ล้านอะ <laughs> ซื้อทาวน์เฮาส์ได้หลังหนึ่งอะแต่วันนี้มันเหลือ 559,000 บาท คือน่าขับมากๆ คันใหญ่ไฟกระพริบผมรอพี่คนหนึ่งอะมีวีออสจะเทิร์น อยู่ลำปางจำได้แม่นเลยพี่เอ้ยมาเหอะ <laughs> หลังเลือกตั้งแล้วพี่มาเหอะ นี่ นะเอารถคันเก่ามาเทิร์นแล้วขับแอคคอร์ดหล่อๆสวยๆนะครับ กลับลำปางได้เลยนะครับเหยียบสนุกเส้นนั้นนะ เส้นอะไรนะเถิน นะเถินใช่ไหมผมเรียกถูกไหมไม่ใช่เถิงนะเถิน นะกำแพงเพชรอะวิ่งไปทางนั้นอะยาวๆยิงตรงยาวๆอะนะ เส้นนี้อันเส้นตรงจริงตรงจน น่ากลัวตรงแบบถ้าง่วงคือหลับในนี่เรียบร้อยอะยิงยาวตรงๆอะนะเหยียบสนุกแน่นอนเส้นเนี้ย <laughs> แล้วไกลด้วยนะเส้นเนี้ยนะไปลำปางอะ กำแพงเพชรถ้าใครเคยขับเส้นนี้นะโอ้โหเหยียบสนุกนะ เหยียบเผลอเมื่อไหร่อะโดนใบแจ้งความเร็วอะนะใบเขาเรียกใบสั่งอะ <laughs> ส่งถึงบ้านแน่นอน นี่สวยมากพี่เอ้ย confirm มาดูของจริงได้เลยครับร้านกลับมาเปิดตามปกติแล้วนะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับก่อนมายังไงรบกวนโทร 085-249-1987 นะครับ 085-249-1987 นะครับรับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะฮะ มีรถคันเก่ามาเทิร์นรถคันใหม่ได้นะครับร้านเปิดให้ตามปกติแล้วนะครับเปิดบริการนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็เข้ามาชมรถได้เลยนะครับก่อนมารบกวนโทรเช็คโทรนัดเด้อโอเค ขออนุญาตไปส่งก่อนนะครับไปส่ง คุณก้อยหรือน้องก้อยก่อนนะฮะ น้องก้อยก็สุดยอดมากไม่รู้ว่าติดตามมานานหรือยังนะครับโอนจองเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูรถที่ร้านเลยนะครับ ก็รอรับรถ อยู่ไม่รู้ว่าส่งที่ทำงานหรือที่บ้านนะเดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับสนใจยังไงรบกวนโทรได้เลยนะครับ พร้อมออกรถจริงๆนะครับ โทรได้เลย นะฮะ <laughs> สวยไหม <laughs> เป็นไง ไม่ได้มีบ่อยๆนะแลนเซอร์เนี่ยสุดยอด ขอบคุณครับ
ได้ค่ะเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวขับรถไปไว้ให้ที่บ้านเลยนะครับบ้านก็อยู่ไม่ไกลนะครับ นี่ โอเคครับไปต่อนะครับเดี๋ยวคุณก้อยไปทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปไว้ให้ที่บ้านนะครับ พอดีมีคุณแม่กับคุณพ่ออยู่นะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ